ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในตำแหน่ง LB หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งแบ็กซ้ายนั่นเองนะครับ ก็จะมีใครไปดูกันแล้วว่าประมาณ tier ไหนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบรวบรวมที่แบบพอใช้งานใน Head to Head สบายๆชิวๆนะ ก็มีประมาณนี้ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับโรเบโตคาร์ลอสก็จะมีร่าง TY โคปาแล้วก็ร่างแจกที่มาใหม่นะครับสองร่างโคปาแล้วก็ร่างแจกเนี่ยสองตัวเนี้ยเหมือนโคปาจะวิ่งไวกว่า ส่วน stat เกมลงเกมรับการเลี้ยงผมว่าใกล้ๆกัน แล้วก็ตัว TY จะ stat น้อยที่สุดนะครับ ก็โดยรวมแล้วจริงๆโรเบโตคาร์ลอสตัว TY ผมให้ A บวกนะ แล้วก็ 2 ตัวนี้ผมว่า S นะครับ2ตัวนี้ S เลย แล้วก็ตัวต่อไปครับก็จะเป็นโมจิก้านะผมว่าตัวนี้มันได้แค่ไวครับแล้วก็เกมลงเกมรับผมว่าโอเคอยู่แล้วก็ OVR เยอะด้วยก็ยังให้เป็น S นะตัวนี้ผมว่ายัง S อยู่ ตัวต่อไปก็จะเป็นคูคูริยา2ร่างนะร่าง 97 ตัวนี้ผมให้ A บวกนะครับส่วนร่างใหญ่ตัวนี้ S นะครับร่างใหญ่ตัวนี้ S เลย แล้วก็จะมีเบนดี้ทั้ง 3 ร่างเลยร่างเขียวแล้วก็ร่างใหญ่สุดนะครับแล้วก็จะเป็นร่าง UCL ร่างตัวแจกนะครับส่วนร่างใหญ่สุดอะผมให้ S บวกนะสำหรับผมมีความไว 107 พลังเกมรับโอเคเลย work rate สูงๆถนัด2เท้าตัวนี้ S บวกนะครับส่วนร่างเขียวตัวนี้ผมให้แค่ A บวก2ร่างนี้เลย A บวกนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นแอชชิโคก็จะมี ร่าง MLS แล้วก็ร่างตู้ตัวนี้เป็นแบ็กซ้ายที่พลังเกมรับ101ที่เยอะที่สุดในเกมแล้วตัวนี้ผมให้ S เลย work rate ปรับใหม่ด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ยก็จะเป็น work rate แบบสูงกลาง มีความไวอยู่นะครับแล้วก็พลังเกมรับถือว่ากลางๆนะตัวนี้ผมให้เป็น A บวกส่วนตัวใหญ่เนี่ยมีความไวค่อนข้างที่จะโอเคเลย พลังเกมรับก็เยอะด้วย work rate ปรับใหม่เป็นแบบสูงๆทำให้วิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยสบาย ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S บวกนะแอชชิโคตู้เกมนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโนฮูตัวนี้สำหรับคนงบน้อยอ่ะเม็ดส้มมัน 17 ล้านเอง work rate ดีมีความไวสูง แล้วก็พลังแฝงเนี่ยสวย ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกนะครับแล้วก็เดวี่ตัวนี้ก็จะมี 2 ร่างเดวี่2 stat เนี้ยใกล้ๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ให้เป็น A บวกนะครับเนี่ยมีความไวสูงเหมือนกันทั้ง 2 ร่างเลยนะครับความไวสูง ตัวต่อไปก็จะเป็นโทรคินตัวนี้ก็โอเคเลยงบน้อยใน A บวกนะครับแล้วก็จะเป็น เตโอ TY ตัวนี้ A บวกนะครับสำหรับคนงบน้อย speed 100เนี่ยงบน้อยเนี่ยจัดได้ชิวๆนะครับตัวนี้ก็ A เวนเกอร์ A นะครับแล้วก็จะดีอาบาผมว่า A นะครับแล้วก็ ลิเซ่ให้แค่ A นะครับ แล้วก็แบ็คของทีมชาติอะไรสักอย่างอันนี้ B นะครับเจ้าคาเซโลผมว่าไม่ผ่านนะสำหรับผม work rate ไม่ได้เลยครับ B ลุกชอผมให้แค่ A นะครับคาลิโฟลี่ A แล้วก็เคปดิวิยาตัวนี้ตัวฮีโร่ A นะครับแล้วก็โรบินสันตัวนี้ A บวกนะครับตัวนี้ A บวกมีความไวเหมือนกันครับมีความไวสูงนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายของดอร์ทมุนด์ตัวนี้ผมว่าแค่ A นะเฉยๆนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายตุรกีตัวนี้เล่นได้ทั้ง2ฝั่งเลยซ้ายหรือขวาตัวนี้ก็สบายอยู่ความไวโอเคอยู่ A บวกนะครับ นูโน่เมนเดส TS ตัวนี้สามารถ ประหยัดเงินไปซื้อตัว UCL ก็ได้นะครับ ตัวนี้ A บวกนะมีความไวเหมือนกันครับอารมณ์แบบ H อารมณ์แบบเหมือนเตโอเลยนี่ครับแล้วก็โอลิเวียตัวนี้ผมให้แค่ A บวกนะครับแล้วก็จอร์ดี้อาบาตู้เกม A บวกครับแล้วก็แฮงโก้ตัวนี้ผมให้ A บวกนะตัวรูปร่างสูงใหญ่นะครับแซมบอตต้าตัวนี้ตัวแจกผมให้S นะครับ S เลยแล้วก็ดีมาโค A นะครับ แล้วก็ร่างสองร่างนี้ผมว่าแค่ A นะดีมาโคจริงๆ A บวกกันเนี่ย9 A บวกเลย แล้วก็โรบินสันA บวกนะครับแล้วก็ลิซาลิซูตัวนี้ A นะครับแล้วก็เอียโรตัวนี้ A บวกนะครับ work rate กลางสูงเหมาะกับเล่นเกมรับ แล้วก็กวาดิโอ A ธรรมดาครับเคปเดวิยาตัวนี้ผมว่ามันเหลี่ยมๆอ่ะผมว่าให้ S ได้นะตัวนี้โอเคเลย work rate สูงสูงด้วยแล้วครับพลังเกมรับอะไรดีหมด แล้วก็ลิซาตัวนี้ลิซาลิซูตัวนี้ผมว่าแค่ A บวก แล้วก็ดีมาโคตัวนี้ผมให้ เอ้ยไม่ใช่ดิ กิมาโดมี2ร่างนะกิมาโดก็มี2ร่างกิมาโดตัวนี้ <coughs> พลังใกล้ๆกันพลังใกล้ๆกันเลยแค่แต่เหมือนตัวนี้2ตัวนี้ S นะครับ2ตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นซาบอต้าตัวใหญ่ผมให้ S นะพลังเกมรับโอเคเลย แล้วก็มีตัวรองตัวรองเนี่ยพอๆกัน แต่ผมว่ามันไหลขึ้นไป S ได้อยู่อะ แต่จริงๆมันต้องเอาโรเบโตคาร์ลอสขึ้นไปจริงๆอะเนี่ยต้องเป็นโรเบโตคาร์ลอสขึ้นไป S บวกแต่ผมว่ามันประมาณนี้ครับสองร่างเนี่ยอันนี้ขออนุญาตหักลงมานะ สองร่างนี้ขออนุญาตหักลงมา แล้วก็จะเป็น ยันซาตัวนี้ผมนี้ A บวกนะครับยันซาอะไรสักอย่างนะครับยันซาแล้วก็จะเป็นอาเก้ผมให้แค่ A อาเก้ผมว่ามันวิ่งช้าว่ะแต่พลังเกมรับมันสวยอยู่ครับเวลาเล่นเกมรับอะไรแต่ความคล่องตัวตำแหน่งแบ็กซ้ายเวลาเจอปีกอะผมว่ามันวิ่งช้ามากครับก็ เดี๋ยวก่อนนะ S ครับผมให้ S ละกัน แล้วก็จะเป็น เวนเดลตัวนี้ผม A แค่ A บวกนะผมว่าพลังงานมันน้อยไปหน่อย แล้วก็จะเป็นเตโอหลายๆร่างเลยนี่คือเตโอก็จะมีร่าง 99ร่าง98ตัวนี้จะเป็น work rate แบบสูงกลางนะอันนี้ก็จะเป็นแบบเน้นเกมรับกลางสูงแต่ผมว่าเล่นจริงๆผมว่าเตโอตัวนี้ S แล้วก็ตัวนี้มันจะเติมหน่อยตัวนี้ก็3ดาวก็ตัวนี้ S บวกเลย ส่วน TY ตัวนี้มันโอเคอยู่นะสำหรับผมคือโอเคตัวนี้ A บวก แล้วก็จะเป็นสามร่างยูโรพวกเนี้ย stat ใกล้ๆกันนะอันนี้ซ้ำครับอันนี้ซ้ำสองตัวเนี้ย TS stat ใกล้ๆกันครับผมว่าต่อตัวนี้ S หมดเลย เตโอสองร่างนะ เนี่ยก็ประมาณนี้ที่ S บวกจริงๆนะผมว่าเมนดี้เอชิโคแล้วก็เตโอสองร่างเนี่ยคือสุดๆละเรียกว่าในปัจจุบันผมว่าสุดๆละจริงๆสามารถเอาโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยขึ้นไปได้นะครับนี่ครับตรงนี้เลย แล้วก็โมจิก้า S เนี่ยจริงๆตรงนี้ผมว่าคูคูริยาลองอยู่นะลอง4ตัวนี้อยู่นะผมว่าคูคูริยาลองอยู่ครับแล้วก็แซมบอตต้าแคปดิวิยาตัวเนี้ย S เลยกีมาโดอาเก้เนี่ยแล้วก็เตโอร่างรองครับส่วนพวก TY เนี่ยอะไรเนี่ยพวกนี้ก็เล่นได้ปกติครับเนี่ยพวกนี้เล่นได้ปกติเลยสำหรับคนงบน้อยนะก็แต่พวก A กับ B ผมว่าไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นะ A กับ B ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ